อ้ายคู่เป็น อ้ายคู่เป็น สอบติดอันดับหนึ่ง แต่ว่าชื่อเสีย ไปตรวจสอบแล้ว ข้อสอบก็เหลือ ออกแนวไหนผู้ใดข้อสอบ
ก็เป็นการชิงไหวชิงพริบ ชิงหลักชิงเหลี่ยมครับ สายน้ำไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นการออกเรือไม่มีการได้เปรียบและเสียเปรียบ ตัวเรือนั้น 50 ฝีพายก็ 50 หนึ่งสมองสองมือครับ หัวพยัคฆ์ร้ายท้ายก็มังกรครับสองลำ เพราะฉะนั้นพลาดท่าเสียทีนิดเดียวนั้นเสียโอกาสไปเลยครับ
นี่แหละครับ เขาบอกว่าหนทางพิสูจน์ม้า คงคาพิสูจน์เรือ
ใช่
เรือจะดีนั้นต้องมีฝีพายเก่ง ไม่ยำเกรงศัตรูคู่แข่งขัน แม้จะแข่งกันแต่เช้าจนเที่ยงวัน ก็ไม่หวั่นค่ำเกรงเพลงฝีพาย
ทีมหัวหน้ากับทีมลูกน้องพากกันผู้ละครึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเที่ยวที่ปล่อยยากที่สุดเช่นกัน
จ้า
เพราะว่าต่างคนต่างอยากเป็นที่หนึ่งของสาย เพราะว่าหนีของแข็งครับ
แสดงว่าหนีเหล็ก
โอ้ย มันบ่เป็นหนีจังสัน
เอาของแข็ง